สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโอทอปติดดาว และวันนี้ค่ะต้องบอกนะคะว่าเมย์ยังอยู่ที่ OTOP City เป็นเทปโอทอปติดดาวเทปพิเศษค่ะ ที่เราจะมาดูสินค้านะคะโอทอปในพื้นที่เสี่ยงภัยของ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้ค่ะยังคงเป็นสินค้าที่จังหวัดปัตตานีค่ะ น่าสนใจมากมาย คุณผู้ชมห้ามพลาดตามเมย์มาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเมย์ยังอยู่ที่ OTOP City ที่เมืองทองธานีค่ะต้องบอกนะคะว่า Otop ช่วงนี้เป็นเทปพิเศษค่ะ ที่เรานั้นรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็มีความยินดีมากค่ะ ที่จะได้พูดคุยนะคะ กับกลุ่ม Otop ในพื้นที่ภาคใต้พื้นที่เสี่ยงนั่นเอง แล้ววันนี้นะคะเป็นสินค้าจากปัตตานีค่ะ ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงค่ะ จากคุณรอติปะมหามัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และอีกหนึ่งท่านนะคะด้านโน้นค่ะกาค่ะฮาริมอบาเฮะค่ะ สวัสดีค่ะ ทั้งสองท่านนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเจ้าของสินค้าโอทอปในวันนี้ค่ะอ่ะ คนแรกก่อนเลยนะคะ ของมะเป็นสินค้าอะไรคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ของมะก็เป็นสินค้า
อ่า
ส้มโอแก้ว
ส้มโอแก้วนะคะ
ทำจากเปลือกส้มโอค่ะ
ส้มโอแท้ๆเหรอคะมะ
ค่ะส้มโอแท้ๆเลยทำจากเปลือกส้มโอค่ะ
อ๋อ ทำจากเปลือกส้มโอ
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นของมะอ่ะในส่วนของกะล่ะคะ
ค่ะ
ของกะเป็นอะไรข้าวเกรียบกะโชว์หน่อย
ของกะเป็นข้าวเกรียบปลาค่ะ
ข้าวเกรียบปลาข้าวเกรียบปลาโอ้โหน่าทานนะเนี่ยหิวข้าวด้วยเนี่ยช่วงเช้าอยู่เลยอ่ะมานั่งพูดคุยกันต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าทั้งสองท่านนี้นะคะอยู่ในกลุ่มสินค้าโอทอปค่ะที่เป็นสอบตนะคะสอบตค่ะก็เป็นต้องบอกว่าช่วยเหลือในเรื่องของผู้ประสบปัญหาจากชายแดนภาคใต้นะคะที่เกิดขึ้นของมะ บอกว่าลูกชาย
ค่ะ
มีปัญหาอะไรกับลูกชายเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็มะก็ ลูกชายของมะก็ถูกลอบยิงค่ะ
ค่ะ
ปีสองห้าสี่เก้าค่ะประมาณปีสองเก้าสี่เก้าค่ะ มันก็แต่ลูกไม่ได้เสียชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็มีเป็นมือพิการค่ะ
ค่ะมือด้านไหนคะมะ
มือข้างขวาค่ะ
ข้างขวาด้านนี้อ่าแล้วตอนนี้ม้าบอกว่ามือขยับพิการยังไงได้ม้าทำให้ดูหน่อยสิคะ
ค่ะ ข้างขวา คือเอ่อ แขนไปข้างหน้าไม่ได้ อยู่แค่อยู่แค่ตรงแค่ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ อ่าแค่ประมาณนี้ อ่าประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะ
ถึงก็
ก็รู้สึกลำบากนะคะในส่วนนั้น
ก็รู้สึกลำบากก็เวลาใส่ผ้าอะไรก็ใส่แค่ข้างเดียวค่ะทำงานก็ข้างเดียวค่ะ
อ่า อ่าอ่ะ
อืม
อย่างน้อยๆในความโชคดีลูกชายยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
นะคะมะหัวใจของมะก็ยังอยู่กับมะ
ก็อยู่กับมะค่ะ
ยังอยู่กับมะอ่ะมาที่กะบ้าง
นะ
ของกะยังไม่ทันพูดเลยคุณผู้ชมคะตอนนี้กะกะหันมาตามองเมย์โอ้โหตายแล้ว กะเล่นอย่างนี้พิธีกรก็ไปไม่ถูกเหมือนกันนะคะ
มอสเตียมามายังไงเตีย
กะของกะมีลูกเก้าคน
ค่ะ
ค่ะแล้วกะบอกว่ากะสูญเสีย
เสียสามีค่ะ
สาม กะไล่ฟังหน่อยสิคะเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
อืมถูกยิงค่ะ
ถูกยิง ค่ะ วันนั้นสามีไปทำทำงานหรือไปไหนคะ
สามีทำงานอยู่ที่ ทางโตค่ะ
ค่ะ
ก็พอดีเขาจะไป
เขาจะออกมาทานยะลาค่ะ
ที่มาจาก ค่ะถ้ามัสยิดค่ะไปยะลา
เขาจะมายะลา
ค่ะ
พอดีถูกยิงที่กลางทางค่ะ
ค่ะ
พอดีกะอยู่บ้านกะก็เสียใจมากที่ ไม่นึกเลยว่าสามีกะจะเป็นแบบนั้น กะอยู่ที่บ้าน พอจู่ๆก็เขาโทรมาโอ้สามีเธอ ถูกยิงแล้วกะก็ตกใจเลยตั้งแต่ปี สี่ห้าสองค่ะ
ปีห้าสอง
พอดีกะก็ช่วงนั้นอายุได้อายุลูกก็ได้ประมาณ ห้าขวบเองค่ะ แฝดอีกสองคนค่ะ
โอ้โห
มี ลูกแฝดสองคน
ลำบากมากเลยช่วงนั้น
โอ้แบบ
ไม่รู้จะบอกอะไรไม่ถูกเลย
ลูกก็ยังเล็ก
ค่ะลูกก็ยังเล็ก
อ่า
ตอนนั้นประมาณห้าขวบ
ประมาณห้าขวบ
ค่ะ
แฝดอีกแต่ว่าลูกของตัวก็ประมาณ
ตอนนี้ก็จบปริญญาตรีแล้วเนี่ยลูกลูกคนที่สองจบปริญญาตรีแล้ว
อ่าสี่
อืม
ก็จะได้ถึงปัจจุบันนี้ก็ไม่รู้จะบอกอะไรแย่ที่สุดเลย
ก็แย่ แย่
ณวันนี้กะเอง ทำใจได้มากน้อยหรือยังคะ
อ่ายังชั่ว
เขายังชั่วแต่ถ้าถามว่าทำใจได้เลยไหมไม่
ไม่ไม่ค่ะ
มะก็ยังคิดถึงสามีตลอด
คิดถึงสามีตลอดแล้วก็ช่วงนี้ก็ลูกยังเล็กอยู่ยังไม่โตเท่าไหร่ไม่สมควร
ค่ะ และตอนนี้ของมะมีลูกเก้าคนภาระหนักมากกว่าจะโตแต่ละคนใครเป็นค่นดูแลลูกคะ
ใช ก็
ตัวเองค่ะ
ก็ตัวเอง
กะคนเดียว
กะคนเดียว
กะคนเดียวพอดีแม่ก็แม่ก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ยังมีอีหลานอีกคนหนึ่งค่ะ
ค่ะ โอ้ อ่ะ กาก็พูดไปนะคะก็น้ำตาคลออ่ะมาที่ม้าต่อบ้างม้าคะมาพูดถึงสินค้าของม้ากันบ้างดีกว่าม้าบอกว่าสินค้าในข้างหน้าเราเนี่ยที่หน้ามะหน้ากะหน้าเมเนี่ยมีสินค้าหลายอย่างเลยอ่ะของกะก็เป็นส้มโอแก้วของกะเป็นข้าวเกรียบปลาแต่ข้างหน้าเนี่ยบอกว่ามีอีกตั้งหลายอย่างเนี่ยเป็นของเพื่อนๆกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ แม่
อ้าว
ของของของกะใช่ไหมของกะมีมีสี่สี่อย่างสินค้า
อ่ะของกะมีอะไรบ้างคะ
มี ส้มโอแก้วมีโรตีกรอบกรอบเค็มถึงก็ส่วนบอระเพ็ดนี่ค่ะของของกะทำเองซึ่งเป็นกลุ่มแม่บ้านค่ะ
อ่า ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราจะตั้งกลุ่ม
กลุ่มแม่บ้านที่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
อ่าค่ะ
เราจะตั้งขึ้นมาประมาณปีห้าหนึ่ง
ปีห้าหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
ปีห้าหนึ่ง
แล้ว
ซึ่งเราอยากให้สตรีในในชุมชนของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้มีให้ได้มีงานทำให้มีรายได้สู่ครอบครัวเบาภาระ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงก็ เราแค่เอาเวลางานเป็นงานเสริมแต่งานเป็นงานเสริมตรงเนี้ย
ค่ะ
เขาจะได้ไปใช้จ่ายให้ ให้ได้ ให้ได้ มีอาชีพเสริมมีอาชีพเสริมตรงนี้
เพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอ่ะมีอาชีพ อ่าถ้างั้นอาชีพ
อาชีพหลักของเขาก็กรีดยางค่ะกรีดยางค่ะ
ค่ะ กรีดยาง ของก้าแล้วจ๊ะมะมะมะบอกว่ามะกรีดยางแล้วก้าทำอาชีพหลักอะไรจ๊ะ
ค่ะ
ขายของค่ะขายขายแกง
ขายนะ
ขายข้าวแกงค่ะขาย
ตามตลาดนัด
ขายข้าวแกงโอ้โหถ้างั้นต้องแบบภาคใต้ต้องรสจัดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะรสจัดค่ะ
ทำเผ็ดๆได้ไหมคะ ต้องเผ็ดๆอยู่แล้วนะคะโอ้โหแล้วอย่างนี้อ่ะพูดถึงเรื่องต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าสินค้าต่างๆเนี่ยน่าสนใจน่ารับประทานทั้งนั้นส่งออกที่ไหนกันบ้างขายที่ไหนบ้างนอกจากปัตตานีแล้วมันต้องมีที่อื่นต้องบอกว่าอร่อย
ได้ค่ะ
ส่งแถวราง
ก็ส่วนมากก็ส่งไปตามชุมชนใกล้ๆบ้านแถว
ค่ะ ค่ะ ยะลา
ยะลา
นราธิวาส
นาราธิวาสนี่แค่ไปทาง
ค่ะ
แค่สายบุรีเองค่ะทางไปสายบุรีค่ะค่ะ
แค่สายบุรีนะคะเพราะว่าตรงนี้ก็คืออยู่ที่อำเภอยะรังกันนะคะ
ที่ยะรังค่ะ
อ่าอ่าในส่วนของหมู่บ้านกอลำ
ค่ะกอลำ
นะคะก็มีสินค้าหลายอย่างด้วยกัน
ก็มีสินค้าหลากหลายพอดีจับแม่กลุ่มแม่บ้านอื่นๆเข้ามาฝากขายเขาจะมาโชว์ตัวผลิตภัณฑ์ของเขาว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เขาจะได้ออกสู่ตลาดหรือเปล่าว่าประเภทผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีคนบริโภคหรือเปล่า
วันนี้มีแน่นอนวันนี้ไม่น่าอ่ะไม่อยากถามเรื่องศูนย์สอบตหน่อยที่มีแขวนที่ป้ายที่คอทั้งคู่นะถามก้าก่อนสอบตช่วยอะไรบ้างช่วยเหลืออะไรก้าบ้างก้าเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยสิคะเขาจะได้มีกำลังใจ
ค่ะ ค่ะ
ให้ก้าเล่าหน่อยเอาให้ก้าเล่าหน่อย อ่ะเชิญค่ะ
ช่วยหลายๆอย่างค่ะ
อ่า
หลายๆอย่างอะไรบ้างจ้าให้ก้าเล่าสิ
ค่ะ เช่นช่วยสนับสนุนที่ได้มาเนี่ยมาทำกิจการ
ค่ะ
แบบ โชว์ไปงาน โอ้ที่นู่นนี่เนี่ย ก็ได้ความ
อ๋อ ไปงานบูธต่างๆ ช่วยเหลือกิจกรรมเวลาจะขายของนะคะ ก็พาไปอ่ะแต่
แต่ แต่ซึ่งที่เรามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนที่เป็นผู้ประสานงานก็คือสวชต
จ้ะ
สวชตนี้ก็มีมีมีหน่วยสนับสนุนก็ออฟแฟนกับยูริเวอร์ อันนี้ค่ะ
อ๋อ อ่ะอย่างนี้ ในช่วงสุดท้ายอยากให้ทั้งคู่นะคะช่วยประชาสัมพันธ์ในสินค้าของเราในกลุ่มสบตที่พามาว่าอยากให้ซื้อสินค้าบูธไหนมะบอกเลยจ้ะ
ขออยากให้ ผู้มาชมมาเดินเที่ยว
ค่ะ
ซื้อสินค้าโอทอปมหานครครั้งนี้ขอให้ไปชมที่แวะชิมฟรีด้วย
ชิมฟรีด้วยโอ้โหเดี๋ยวหนูไปเลยค่ะ
ค่ะชิมฟรีด้วย ที่บูธ ซี ซี เก้า ค่ะ
ซี ซี เก้า
ค่ะ
ค่ะอากะฝากให้กำลังใจสำหรับคนที่บอกว่าโอ้โหกลัวจังเลยจะไปเที่ยวปัตตานีจะไปชิมข้าวเกรียบจะไปชิมเนี่ยส้มโอแก้วต่างๆเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะว่าไปเที่ยวได้ไม่มีอะไรปลอดภัย
ค่ะ
ค่ะ
มาช่วงนี้
เราไปได้อะ
ช่วงนี้ไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องกลัวที่
ค่ะ
ปัตตานีก็ ไม่มีโรงแรมอะไรค่ะ
ค่ะ
แค่แค่
เอางี้หนูรู้แล้ว
ค่ะ
กาพูดไม่ค่อยเก่งกาพูดภาษามาลายูเลย
Kecek nak you.
ถ้ากากาพูดภาษามาลายูเลยกาจะคล่องกว่าเอากาพูดเลยค่ะเชิญ ชวนภาษามาลายูเลยค่ะ
Kecek nak you mah.
พูดเลยพูดเลยไม่เป็นไรค่ะ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, jadi hatai lo ni kan jadi tak usah dia takut gapo lah baik. Selamat belaka. Hak dia mau kecek takut itu gini baik. Kau sajalah tak ada tak ada panha apa eh.
เห็นไหมบอกแล้วพอพูดภาษามาลายูปุ๊บมันจะคล่องขึ้นคนนี้เหมือนกันต้องพูดภาษามาลายูนะเชิญชวนภาษามาลายูนะเชิญทุกจังหวัดเชิญชาวมาเลเซียเชิญทั่วประเทศทั่วโลกเลยมาเที่ยวจังหวัดเรานะแล้วก็โอท็อปของเรา
Ya. Ya. Ya.
อ่าเชิญเลยค่ะ
Assalamualaikum warahmatullahi. Minta adik kakak-kakak um, luar negeri, uh, อย่างเช่นมาเลเซีย อินโดนีเซีย ประเทศเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน พม่าเขมร ในเมื่อเข้าสู่อาเซียนแล้ว อยากให้ adik kakak semua marilah um, marilah ที่บูธนี้ ada makanan มีหลากหลาย makanan nak bagi orang makan. Hmm. Kita jual um, barang ini um, harga tak ada tinggi.
อ่าจบแล้วโถเดี๋ยววันหลังพิธีกรค่ะก่อนจะลงใต้ขอไปเรียนภาษามาลายูกับก๊ากับมะนะมะสอนหน่อยนะถ้าไปปัตตานีปุ๊บทีมงานโอทอปติดดาวลงไป
Ah.
Ah.
ไม่อย่างนั้นก๊าก็ไม่ยอมคุยกับเมย์แต่แต่มะเนี่ยมะตื่นเต้น
มัน
มะ
มัน
มะแอบดูมะมะตื่นเต้นมะค่ะมะบอกว่าไปชิมฟรีถ้าอย่างนั้นหนูจะพาทีมงานและคนที่มาเที่ยวงานโอทอปซิตี้ไปชิมที่บูธของมะกับก๊านะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกค่ะว่านี่เป็นความน่ารักนะคะความเป็นธรรมชาติของทั้งมะและกาเองต้องบอกเลยว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นทั้งคู่นี้ถามว่าวันนี้ ดีขึ้นหรือยังทำใจได้หรือยัง ต้องบอกค่ะว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน เพราะว่าเขาทั้งคู่ได้มีความสูญเสียเกิดขึ้นนะคะสำหรับมะโชคดีหัวใจลูกชายนั้นยังอยู่ แต่สำหรับกะค่ะ ต้องบอกว่ากะนั้นสูญเสียสามีอันเป็นเสาหลักของครอบครัว ที่จะต้องเลี้ยงลูกอีก เก้า คน วันนี้นะคะเราอยากจะอ้อนวอนนะคะสำหรับทุกท่านค่ะที่ชมรายการของเรานะคะ ช่วยค่ะช่วยให้กำลังใจนะคะ ช่วยการสนับสนุนค่ะ สินค้าโอทอปนะคะ จากกลุ่มปัตตานีจากกลุ่มสอบตในวันนี้ค่ะ ที่สำคัญค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งมะและก็กะเป็นอย่างสูงค่ะ
เพราะ เดี๋ยวขอมากพูดนะหัวหน้าสั่งมานะคะ
อ๋อ มามาจะขอพูดอีกนิดนึงอะค่ะ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทางสอบต ที่ให้สนับสนุนงบประมาณที่มา ได้ งานโอทอปนี้ค่ะ
ค่ะ
ทางท่านทวีสอกส่อง
ค่ะ หมดหรือยัง
ค่ะหมดแล้วค่ะ
ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ของรัฐเลยค่ะ
อ่ะ อ่ะไม่เป็นไร ค่ะเอาการจะพูดเลยจ้ะพูดเลยจ้ะ
มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้ว
พอดีไม่
อ่ะ
ไม่ได้มาพูดก่อนเลย
สอง
ดูดูจัดจัดที่หัวใจดูเต้นเต้น
โอ้ บอกว่าให้จับหัวใจเอาจับหัวใจสิ โอ้ตายแล้วที่ท่องมาสคริปต์อ่ะเขาบอกอะไรมาเนี่ยหัวใจเต้นแอบกระซิบค่ะแอบกระซิบอ่ะไม่เป็นไรถือว่าเป็นความธรรมชาติของความน่ารักค่ะ การที่ผู้หญิงสองคนนี้ยังแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่กับการสูญเสียทั้งลูกชายเองบาดเจ็บสาหัสนะคะ รวมถึงสามีเสียชีวิต ตรงนี้เลยค่ะทุกคนคะต้องให้กำลังใจที่สำคัญต้องวอนขอนะคะ ให้ทุกคนนั้นช่วยบอกเลยค่ะว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่เกิดขึ้นความรุนแรงในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น มันกระทบกระเทือนมากแค่ไหน อยากให้ทุกอย่างนะคะ สงบสันติโดยเร็วที่สำคัญค่ะ ไม่ว่าจะไทยพุทธไทยอิสลามนะคะ อยากให้อยู่กันแบบพี่น้องแบบครอบครัว วันนี้ทางรายการค่ะรู้สึกเป็นเกียรติและต้องขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะสินค้าจากสอบตยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ช่วงหน้าจะเป็นสินค้าอะไรนั้นห้ามพลาดทีเดียวค่ะ
ของสวยๆงามๆมีหลากหลายใช้สไตล์ลวดลายไม่มีเอาของไทยเรา ก็รู้และดูดีน่าใช้ ทั้งขนมข้าวปลาและอาหารข้าวและหวานเลือกทานตามชอบใจรสไทยไทย ไม่แพ้ชาติใดเลย confirm เกิดจากความภาคภูมิใจและทำขึ้นมาด้วยใจ ก็อยากจะให้คนไทยเป็นกำลังใจช่วยกันอุดหนุนของไทยของเรา ไม่น้อยนะใครหรอกนะ ภูมิปัญญาสินค้าไทย I love Otop I love Otop ช่วยกันชอบช่วยชิมช่วยใช้ ไม่แพ้ใครหรอกนะ ไม่ต้องมองที่ไหนไกล I love Otop I love ท็อปเรามาช็อปใช้ของไทย